ไปไหมก่อนกูกลัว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 อย่ามึงอย่าทำมาร์กเลยกูอย่ามึงอย่าเก่งชีวิตยังไม่ winner มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอารอดได้ไงเรารอดได้ไงเรา ตีไหมเอายังอุ้ยอุ้ยเหี้ยโดนเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยสวยน้องโอเคขอยาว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 ครับเกชาขอยาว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 ครับเกจ่อขอยาวครับเกชาขอเสียดายฮ่า ฮ่า อา อา อา
บ้า
อาตีก็ไม่โดน
มีไม้แล้วคุณวิ่งไปทำไม
นี่ไง
อุ๊ย
นี่ไงหมอกเสี้ยววิ ตายอยากอีชั่ว โดนกูไปรับใจพี่โดนกูไปรับใจพี่
ถ้าฉันไป
เฮ้ยแอร์ยูว่ากูจะพับไม้เหรอ
ตายมากอะ
โอเค
เออ
คันก็มาเลยที่สองคันก็มาเลยโอเคสวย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  มันก็ต้องไล่กูแหละถ้าไม่ไล่กูก็อีกเรื่องหนึ่งแหละเฮ้ยเฮ้ยใส่หมาแล้วมันทำอะไรอ่ะ
เขากระจอกอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่หมาโอ้ พี่ไม่อยากใส่ดาก ว่าแต้มขอเลยครับพี่ชายโอ้ชาพี่ชายในชี เฮ้ยโอเคตรงนี้ก่อนใจเย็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 นใจดูตายยากมาแบบทุกคนตายยาก ว่าแต้มโอ้สองเราเต้น โอ้ยโอ้จัดไปแล้วจู
บ้า
เฮ้ย
รอบสองเร็ว
หนีเรากูหันหน้าใส่ดีกูรู้กูหันหน้าใส่ดี
หัว
ถึงปะวะกูดูถึงปะวะเออถึงยังไงเออยังไงเออเออเออยังไงเออโอเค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 เออคิดว่าจะถึงไหมคิดว่าจะได้ไหมล่ะคิดว่าจะได้ไปไหมมากูกลัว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 อย่ามึงอย่าทำมาร์กเลยกูอย่ามึงอย่าเก่งชีวิตยังไม่ winner มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอารอดได้ไงเรารอดได้ไงเราเอาเอาเอาว่าแต่เอาโอ้จัดเอาเอาเอาลงยูทูบ ลงยูทูบลงยูทูบ โอ้จัดโอ้จัดโอ้จัดคนดูเฮ้ยมึงเริ่มไหลคนดูเริ่มไหลมึงเริ่มไหลมึงเริ่มไหลคนดูมึงเริ่มไหลสวยคนดูสวย
มือมันง่ายเกินแบบ
ยังไหม สวย
มันขึ้น
ยังไหมสวยยังไหมตายไอ้สัตว์น่าจะพับว่ะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะพับว่ะไอ้เหี้ยงกไปไหนวะคนดูโอ้ ไม่น่างกไม้เลยว่ะไอ้เหี้ย
แล้วหนูเหมือน
ลงไฮไลท์เลย กดอ่านไฮไลท์ก่อน โอเคได้ช็อตแล้วกูได้ช็อตแล้ว
ด้วยอิวเร็ว
ได้ช็อตลง YouTube แล้วเก่งมากเก่งจริงเอออิวอิวเป็นโนมินโนมินคืออะไรอ่ะไม่รู้จักเลยอิวสวัสดีครับสวัสดีครับ โฮจอดโคตรไฮไลท์สามรอบติดอ่ะเอาง่ายๆสามรอบติดอ่ะเอาง่ายๆเออเออ
มาเอานกฟรี
อุ้ยใส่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 ตีไหมเอายังอุ้ยอุ้ยเหี้ยโดนอุ้ยไม่โดนเฮ้ยสวยน้องโอเคขอยาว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 ครับเกชาขอยาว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 ครับเกจ่อขอยาวครับเกชาขอยาวเฮ้ยน้องดูนกปีจัดไอ้เหี้ยน้องกูดูนกปีจัดเหี้ย
ดี
โอเคแอะไม่ลงไม่เอายังไม่เอากูงกไงตายไอ้เหี้ยไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร ขาดแล้ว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 เออทันไหมน้องทันไหมไม่
ไม่มีทางไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ทันโอเคไม่เป็นไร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 ดีครับดีครับไอดอล อีอ้วนตึงจัดจริงเพิ่งเปิดไหลเดียวเขาดูเพิ่งเปิดไหลนะเนี่ย
แต่พูดว่าเขา
โน้ผมมีจริงครับเก่งมากเย่ดีครับสวัสดีครับไอดอลสวัสดีครับ ดูอยู่จนทุกวันนี้หูฟังแล้วเพื่อนเรียกไม่ดีแล้วใจเย็นนะครับ โอเคเลยครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โหดไปว่า
โหดไปคนดูวันนี้มันโหดไปนะเนี่ย เฮ้ย สวยเลยสวยเลยพี่ช่วยเอาจริงพี่ช่วยขวาไม่ค่อยเป็นนะเว้ย มันช่วยขวายังไงมาดู จุดไอ้เหี้ยว่าสวยไอ้เหี้ยจุดแบบเสี้ยววิอ่ะคนดูพี่สาวกูจุดเสี้ยววิจ้าดิ
มันไล่ใครมันไล่ใครมันไล่ใคร
ไม่ไรพี่สาวไม่ไรพี่สาวเดี๋ยวผมไปเปิดประตูฝั่งนู้นดีกว่าผมไปเปิดประตูฝั่งนู้นเอามีคนเปิดประตูฝั่งนู้นแล้วโอเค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 พี่สาวจุดเสี้ยววิจ้าหยอกหยอกไปเลยครับ
สิบสิบวิสิบห้าสิบห้า
สวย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  เข้าเลยก็ได้น้องยังไงนกมันก็ตีนกอยู่แล้วตีโดนนกอยู่แล้วเออ
หาก่อน
ติด
เออ ไอ้ตีโดนคน
ตีไม่โดน
เอาเฮียใครเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วโอเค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  โอ้ยจีไม่ใส่ดาบโอ้ไม่กลัวลาก่อนไปน้องเอาเถอะไปเราเถอะน้อง
ลาก่อน
ลาก่อนนะพี่ชายครับ ลาก่อนนะครับพี่ชาย ลาก่อนเด้อ
ไป
เขาตีไม่โดนก่อนเขาตี
ไปเล็กผู้ชายน้อย
โอ
ว่า
เออไม่เกี่ยว
้ ตีไม่ถึงเอาถึงนี่เชื่อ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 ทุกคนมาออกทันปะดูว่ากูกดตายยากแม่นไหมถามแค่นี้พอดูว่ากูกดตายยากแม่นไหมถามแค่นี้พอแค่นั้นแหละคิดว่ากดตายยากแม่นไหมคนดูถามแค่นี้พอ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  ตายยากคนแม่นเลยโอ้ จีจีซีโอ้น้องกูมีนกอีกเนี่ยพิมพ์อะไรอ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกอุ้ยตายพอดีเลยเว้ย
โดนเฉย
สวัสดีครับคุณเนนี่สวัสดีนะครับไม่ได้มานานเลยสวัสดีนะครับสวัสดีครับเพิ่งจบกินก็เนี่ยสิทุกคนดูทุกคนดู
ก่อนจะ
โอ้ล้างท้องสัตว์
ตัวทองคุณ
ล้างท้องสัตว์
คุณไม่ใช่ลำลำไหมลำไหมลำไหมระวังหมอกระวังหมอก
โอ้ล้างท้องโอ้เสียดายเสียดายเสียดายฮ่า ฮ่า อ้า อ้า อ้า
บ้า
อ้าตีก็ไม่โดน
โอ้
เออ
โอ้ตายแล้ว
มึงแค้นกูดีมึงแค้นมึงแค้นกูดีแค้นดิมึงก็แค้นกูสิพี่ชายพี่ชายก็แค้นผมสิเอาเชียร์ตัวทีเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ
ติดอันดับบุคคลที่ toxic ที่สุดในไอเด
ตัวทีตัวทีเพื่อน สวยครับสวยมามามาผมมาผมมาเออเออยัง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 ไม่ยังไม่ยังไม่เออเอาเชียร์เดินหนีอ่ะอยู่นี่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 อย่าหลงคนอย่าหลงคน
กูแค้น
อย่าอย่าหลงคน อย่าอย่าหลงคนเอาตาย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 เอาเชียร์เฮ้ยเชียร์แตงกวามึงเล่นเป็นได้ไงวะกูยังเล่นไม่โอ้ย
วิเหี้ย
ลอยไปนู่น
เฮีย ตัวใหม่กูยังไม่รู้ทีเล่นเลยเฮียไอแตงกวาไม่เล่นไปแล้วก็ดู
แรงมาก
แตงกวาไม่เล่นเป็นแล้วไอ้เหี้ยคนดู
โคตรโหด
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เขายืนนิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาเหี้ยมาเอากูเลยทีนี้เอาเอาทีนี้เอา
เอา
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 อะไรเนี่ยกูเล่นเฮ้ยเจ๊มึงเก่งจังวะแตงกวาโอ้โหไอ้เหี้ยกูกลัวเลย
เออคุณแตงกวา
โอ้ยเหี้ยโหดจ่าเลยเขาดู
ป่าบอก
เย้กูก็งงเลยเขาดูไม่ไรไม่ไรเจ้าผมก็มาเจ้าผมก็มาเจ้าผมก็มาพี่ชายพี่ชายเจ้าผมก็มาทุกคนเจ้าผมก็มาเจ้าผมมาตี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 ไม้ตีไม้ตีตีตีไม้แล้วตีใครเฮ้ยตีไม้โอ้ยไม่โดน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 ตีไม้ เจอสองโอ้โหโดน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 โอเคโอเคอย่างงกไม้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  อย่างงกไม้
นี่นี่มานี่ชนได้นี่ชนได้
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวเดินไปหาเดินไปหาเดินไปหาครับน้องก้อพี่มาแล้วน้อง มาแล้วน้อง
มี
รับ เดี๋ยวที
เออฮะ
โอ้
น้องก้อมาเร็วน้องก้อ
ไป
น้องก้อมาเร็วโอเคโอเคทันทันทันยังไงก็ทันพี่อยู่ตรงนี้นะพี่อยู่ตรงนี้นะ
โอ้ อ้าว
โอเคไหมโอเคครับพี่สาวโอเค โอเคเดี๋ยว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 มันมันจะต้องเฮ้ยพี่สาวมันเอาเถอะ
ลาลา ลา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 
เออเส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  No hope for me แอบสวย
โน
ตีคุณภาพจัดไอ้เหี้ยตีนี่โหดจัดโหดจริงไรจริงเลยว่ะไอ้เหี้ยร่างทองเสียไปแล้วผมโดนมาแถบนะมันโดนแบบผมนะอย่างนั้นนะโดน อ้าวเหี้ยโอ้ไม่คิดว่ามันจะโดนนะ No hope for me แอบ No hope อุ้ยไม่เลยน้อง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 เก่งแล้ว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 
อ้าว โอ้สามคน
เก่งแล้ว โอ้ยคุณมิสุวิธีไปไหนมาสวัสดีครับคุณมิสุวิธีสวัสดีครับคุณมิสุอุ้ยพี่สาวมาแล้วว่ะคุณมิสุวิธีสวัสดีครับหายไปไหนมานานเลยคุณหายไปไหนมาบอกผมมาเดี๋ยวนี้บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้
โอ้ไม้ไปแล้ว
สวัสดีครับคุณซีสวัสดีครับผมเห็นคุณเข้ามานะสวัสดีครับคุณซี โอ้คุณมิสุวิธีสวัสดีครับไปไหนมาไปไหนมานานมากเลย
ไม่มีไม้เอ๊ะ
หายตัวไปยาวเลย
มันมีไม้แล้วคุณวิ่งไปทำไม
นี่ไง
วิ่งลม
นี่ไงหมอกเสี้ยววิ ตายอยากอีโช โดนกูไปน้องใจพี่โดนกูไปน้องใจพี่
ถ้าฉันไป
เฮ้ยแอบคิดว่ากูจะพับไหมเหรอไม่พับไม่พับง่ายๆหรอกจริงไหมครับคนดู จริงครับจริงครับจริงจริงจริงอ๋ออ๋อจริงเอาเอาเชี่ยเอาเอาเอามาดิมาดิมาดิน้องชายมาดิน้องชายน้องชายอ๋อพี่สาวกูเหลี่ยมจ่าเลยจ้า พี่สาวกูเหลี่ยมจ่าไอ้ตีโคตรคุณภาพก็ดูตีแบบนี้หาได้ที่ไหนก็ดู
เหมือน
ที่แบบนี้หาไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเองฉันเองฉันเอง
ตีเฉย
ฉันเองฉันเองแล้วก็ไปใจพี่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาเชี่ยไปนู่นมาเอาได้ ว่าโอ้วางวางแล้วก็อะไรแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อแล้วก็ก็
โอ้โหรู้สึกว่า
No for me แอบสวยจ้า
อุ้ยมัน
ไอ้เหี้ย
ดิ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีโคตรคุณภาพไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่มันแถบตัวเรื่องทองเองถอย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 ไปเดี๋ยวพี่มันแถบตัวเรื่องทองเองเดี๋ยวมันมียังไงมันมีร่างทองอยู่แล้วแต่เรา
เนี่ยเนี่ย
จริงจริงจริงดูว่าแถบตัวเรื่องทองนะทุกคนดูไว้นะ
อยู่หน่อย อุตอุตไม่ได้ยาอุต
ว่าแถบโอ้ยพี่ไม่ได้ว่ะน้องก็ไม่ได้ว่ะโอ้โห ร่างทองมันมันกดเร็วกว่า
สบอลหมดแล้ว
หายไปแล้ว
ที่ไม่เอาสะดักเออไม่กลัวกูเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้นะสายด่าง
อิวมาฮิวเร็ว
โอเคโอเคน้องก้าวไปไหนอะน้องก้าวไปไหนอะ
นี่อยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเคโอเค
อยู่ข้างหลัง
โอเคโอเคโอเค
ฮิวฉันฮิวฉันฉันจะเสร็จแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ๋อเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคป่วยค่ะอ๋อป่วยเหรอครับไม่เป็นไรนะดูแลตัวเองนะผมมีสุวิธีไม่เป็นไรนะครับหายไปไวนะก็ว่าอยู่หายไปนานเลยผมจำคุณได้นะ member คุณจะครบสามสิบวันแล้วนะขอบคุณนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวฉันเอาไปให้
ขอบิดไปเล่นกับเพื่อนแป๊บนะโอเคครับคุณเอ็นมาแบบตึงๆเอออยากเป็นแมวเวนดี้คืออะไรอะเฮ้ยลองลองลอง
เขาเขา
โอ้ยยังไม่เสร็จน้องยังไม่เสร็จน้องโอเคสวยสวย
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไปไปไป
มามาพี่ขอวันแอบก่อน น้องถอยไปเอ้ยใจเย็น ว้าจับโอ้ยเฮียมันนั่งทองตลอดเลยวะเฮ้ยไม่นั่งทองเหรอเอาเฮียอ๋อกูว่าเลยว่ะกูว่าเลยว่ะกูดู
ไกลเกิน ไกลเกินมั้งมันไกล
อ๋ออ๋อไกลเกินเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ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 ผมช่วยพี่สาวได้ผมช่วยพี่สาวได้ช่วยพี่สาวได้ช่วยพี่สาวได้
เป็นกูว่าเป็นกู
เอาไม่ใช่พี่สาวแล้ว
ขอกิน
อ่ะ อ่ะ
เมมทำไม
อ่ะอ่ะ
เมมทำไมวะ
อ่ะโอเคได้แล้วเหี้ยไม่ตีอากาศหลายรอบไม่ตีก็อีสักทีแล้วก็ดู
เมมทำไม
มันใช่เรื่องไหมเนี่ยไม่ได้เมมเมมกูต้องไปพูดไม่จาแล้วทีนี้กูยังอาอยู่ อ้าวเหี้ยไม่เป็นไรน้องกูขอโทษไอ้แตงกวา ว้าแต้มก็เอาเหี้ย เอาเหี้ย
เอาช็อตคู่อ่ะ
แล้วช็อตคู่พวกระเบิดอีว
ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ คนดูไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว
ฉัน
ไม่ใช่แบบที่อยู่คำนวณไว้แล้วแบบเนี้ยพี่พี่สาวกูเฟสไหนนะพี่สาวกูเฟสไหนนะกูลืมอ่ะ อ๋ออ๋อ
ไม่น่าเลย
จริงไหมโอ้โหล้างทองไอ้เหี้ย ฮะจริงเหรอ
เฮ้ยเกือบแล้วก็
น้องก็อย่าเพิ่งนะเพิ่งจุดเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วโอเคโอเค โอเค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  เมนครับอ๋อเมนเหรอโอ้โหเก่งนะเนี่ยเก่งแน่แตงกวาเก่งนะ เดฟไม่ใจดีกว่าอิวแล้ว ดูมาสักพักแล้วยังไม่เห็นมันแถบเลยวันนี้ครับคุณพิสุที
เออ
โอ้ยเดี๋ยวรอก่อนซีเดี๋ยวรอก่อนซี ถ้าคุณป่วยไม่เป็นไรครับผมไม่รบกวนหรอกแค่ไม่เป็นไรครับดูแลตัวเองด้วยนะ
คุณระวังหมอก
ตึงจัดเลยจริงวันแบบ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยรอคนดีน้อง รอคนดีไอ้นี่มันร่างทองน้องมึงเข้าใจไหมว่ามันร่างทอง โอ้ย
ว้ายคุณ
น้องก็สู้สู้น้องก็สู้สู้พี่เปิดประตูให้นะน้องก็สู้สู้
กูแบบหน้าด้านสุดๆฉันจะไม่สนใจเรื่องนั้น
น้องก็สู้สู้โอ้ยโทษที
เปิดประตูแบบ
โอ้ย
โทษทีโทษทีโทษที
หน้าด้านที่สุด ฉันจะหน้าด้านที่สุด
โทษที โอเคโอเคผมเรียกมันมาแล้วผมเรียกมันมาแล้วมันจะได้เครียดผมไง
ฉันจะหน้าด้านที่สุดหน้าด้านที่สุด
พอมันเครียดผมปุ๊บแล้วอันนี้ทีนี้มันเอาไงอ่ะทีนี้ทีนี้ก็โดนนี่ไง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 สเต็ปเข้าไม้
คุณจะ
ไม่ออกวัด
โอ้ย โอเคโอเคสวยสวยสวยน้องพี่อยู่ไหมพี่อยู่ไหมประตูเปิดพอดีสวย
เอา
สวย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 ลองมันไปหาไปหาคนอื่นไปหาใครไม่รู้เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันตาแดงนะมันตาแดงนะมึงก็กลัวกันบ้างมึงก็กลัวกันบ้างดูตามึงก็เกรงกลัวบ้างน้องโอเคโอเค
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ
โอ้สวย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 ทุกคนดูนะกูเองว่าแบบน้องก้อนนะดูนะเร็ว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 โอเคสวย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 โอเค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 เราอย่าไปกลัวเว้ยเราไปกลัวเว้ยเออไม่ไรไม่ไรไม่ไรพี่สาวพี่สาวพี่สาวสวยสวยสวยพี่สาวพี่สาวนั่งคิวเว้ยพี่สาวนั่งคิวเว้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตายก็หมดตายก็หมดตายก็หมดเฮ้ยพี่สาวเจอสองพี่สาวสวยพี่สาวสวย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 จูไว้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 เออถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้โอเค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 พี่สาวมามามาฮิวกูเร็ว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 ผมไม่น่าได้ไม่น่าได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เอาง่ายกูลุกเองเตรียมเข้าสองนะเตรียมเข้าสองนะกูลุกเองมาปุ๊บเตรียมเข้าสองโอเคป่ะ
อืมพี่พี่ตายแล้วไม่ได้นะเอ้ยพี่ตายไม่ได้แล้วนะพี่ด้วย
ปั๊บโอเคได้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 ไปไปน้องน้องน้องไปไปไปโอ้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 ลีอุ้ย ว้าวจับโอ้ยว้าวโอ้ย
ไป
น้องไม่เป็นไรไม่น้องเรายังได้อยู่เรายังได้อยู่น้องไปช่วยเลยน้องไปช่วยเลยสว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 ยน้องสวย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 กูต้องสตาร์ทให้ได้กูต้องสตาร์ทให้ได้กูสตาร์ทให้ได้พี่สาวใจเย็นพี่สาวใจเย็นพี่สาวลองมองพี่สาวโอเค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 ออกเลยไหมออกเลยไหมกูออกได้อยู่กูไม่ตายยากพี่สาวมีตายยากวะพี่สาวออกเลยไหม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัสเอ้ยถ้ากู
เดี๋ยว
one tap ได้กูสวยแล้วกูว่าไอ้เหี้ยคนดู เย็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้ กูรอให้กูเหี้ย เหี้ยน้องก้อนน้องก้อนมาหิวก่อนเร็วเรายังไม่ออกเราไม่ออกเร็วเร็วน้องก้อนออกก่อน
ไม่เอาไม่เอา
โอเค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 
รอพร้อมเลยบอก
พี่สาวเป็นไหนอะ
เป็น
มามามา
ไปสองไปสองไปสอง
แล้วเหรอ
มาหิวเฉลยมาหิวเฉลย อ่ะ
อ้าว
เป็ดตายแล้วเชี่ยน้องก้อนมีมีลูกลูกล็อกบี้ปะน้องก้อนมีล็อกบี้ปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เชียร์เลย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 
เหี้ยอะไร
เชียร์เลยเชียร์เลย
อันนี้เหี้ยแล้ว
อ่ะรออยู่รออยู่ไปแล้ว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 ทุกคนตายอย่างอีไง
มันว่าวมันว่าวมันว่าว
อีโยสวยไปไปไปเฮ้ยโอ้จัดโอ้จัดโอ้จัดเอ้ย เอ้ยเฮียตายยากกูโหดตลอดเลยเว้ย จี จี easy โอ้ย แล้วก็ขอขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับสิทธิ์มือขวาอยู่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็ขอบคุณสิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอนะครับตอนนี้คอผมกำลังไปได้ดีไปได้สวยแล้วครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณเอ่อ member ยูทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ทุกคนด้วยนะครับจุ๊ม